สวัสดีครับ คลิปนี้ผมสิมาบอกวิธี คลิปที่แล้วที่ผมเคยพาสานซี่แบบนี้พี่น้อง ต้องกลับไปเบิ่งคลิปเก่าที่ผมเคยเฮ็ดไว้เด้อครับ ที่ผมสานซี่ ที่ผมบอกว่าอย่าขันเกลียวเข้าหลายแบบนี้ครับ ก็คือสองสามเกลียวก็พอในคลิปที่แล้วนะครับเนาะ ต้องเน้นย้ำว่ากลับไปเบิ่งคลิปที่แล้วก่อนเด้อครับ จั่งสิเข้าใจครับ เป็นขั้นตอนครับ ที่ผมบอกว่าอย่าขันเข้าหลาย ขันเข้าสองสามเกลียวก็พอ แล้วก็ไล่ๆ ไล่ๆ ไล่ๆ ไปพร้อมกัน ไล่ๆ ก็คือหนึ่ง อันนี้ก็หนึ่ง อันนี้ก็หนึ่ง เริ่มจากหัวจุกที่ผมเคยบอกมาแล้วนะครับ กลับไปเบิ่งคลิปทีหลังครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะมาอธิบายครับว่าเป็นหยังคือเฮ็ดแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเพื่อให้ล้อมันกลมพี่น้อง เพื่อให้ล้อมันกลมครับ คันเฮาขันแบบนั้นปุ๊บ ล้อมันจะกลมครับ กลมให้ได้หลายที่สุดครับ บ่แม่นว่าแล้วเลยเด้ครับ มันยังบ่แล้วครับ บัดนี้เฮาสิมาเข่งซี่เนาะครับ นี่พี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ ล้อนี่ครับ มาเอาอีหลีนั่นล่ะครับ เว้าตามภาษาบ้านเฮาน่ะ เฮ็ดให้มันขี่ได้นะครับ แกว่งซ้ายแกว่งขวาน่ะพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดแบบคือผมเว้าน่ะพี่น้อง ล้อเฮามันจะโดดหน่อยที่สุดครับ โดดหน่อยที่สุด โดดหน่อยที่สุดคือหยัง คือจั่งซี้ครับพี่น้อง เบิ่งครับ โดดนี่คือหม่องนี้ครับนี่ บัดนี้ถ้าพี่น้องบ่เฮ็ดคือผมว่าอาจสิไปขันฝั่งใดฝั่งหนึ่งเข้าหลายกว่ากันเนาะครับเนาะ ไปขันเกลียวมันเข้าหลายกว่ากัน มันจะโดดแฮงครับ แต่ว่าเน้นย้ำว่าล้อนี่บ่ทันได้เฮ็ดหยังนะครับ หลังจากที่สานแบบนี้แหละครับ สานแบบนี้แหละครับ บ่ทันได้เฮ็ดหยังครับ เอามาขึ้นนี่ครับ เอามาขึ้นใส่ล้อนี่ครับ ขึ้นแล้วเฮ็ดให้มันโดดหน่อยที่สุดพี่น้อง เนาะครับ ถ้าบ่เฮ็ดคือผมเว้าน่ะ มันจะโดดหลายกว่านี้ พอโดดหลายกว่านี้ ข้อเสียมันมีครับ ข้อเสียมันมีก็คือ ซี่นี่มันมีความหมายของมันว่า มันมาแก้โดด แก้โดด แก้ส่าย พี่น้อง แก้โดด แก้ส่าย คือจั่งซี้ครับ นี่ ส่ายนี่คือหยังพี่น้องเบิ่งนะครับ ส่าย เซซ้ายเซขวานี่แหละครับ พี่น้องเบิ่งครับ จั่งซี้ล่ะครับ แกว่งซ้ายแกว่งขวาครับ แกว่งซ้ายแกว่งขวา แล้วมาเบิ่งโดดครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นโดดครับ นี่ครับ เพิ่นเอิ้นว่าโดดครับ แต่ถ้าบ่เฮ็ดคือผมบอกมันจะโดดแฮงกว่านี้พี่น้อง โดดแฮงกว่านี้แล้ว เวลาเฮามาแก้นี่เกลียวเฮาสิสุดก่อนพี่น้อง สมมติว่ามันมาขวาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ สมมติว่ามันกินขวาครับ เอาตามนี้เลยครับ นี่ครับ ผมสิค่อยๆหมุนนะครับ เห็นบ่ครับ มันห่างครับ นี่ครับ มารอบนี้มันจ่อแล้วครับนี่ แสดงว่ามันจ่อหม่องนี้ จ่อหม่องใดขันออกหม่องนั้น ซี่มันมีขันออกซ้ายขันออกขวาเด้ครับพี่น้องนี่ครับ นี่เห็นบ่ครับ มันเลี้ยวซ้าย เลี้ยวไปเลี้ยวมา เลี้ยวไปเลี้ยวมาจั่งซี้ล่ะครับ อันนี้มันหันมาทางพี้ อันนี้มันหันมาทางพี้จั่งซี้นะครับ สมมติว่ามันติดนี่พี่น้อง ติดขวานี่ครับ ติดขวาเฮาก็ดึงไปซ้ายครับพี่น้อง ดึงไปซ้ายครับ อาจจะยึกหนึ่ง อันนี้ยึกหนึ่งแล้วก็ปั่นไปอีกครับ ปั่นหม่องใดมันติดนี่แหละครับ ปั่นจนมันเซาติดเด้อพี่น้อง ปั่นไปจนมันเซาติดครับ ปั่นไปแล้วหม่องใดมันติดเฮาขันพี่น้อง ขันไป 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 จนสุดหม่องมันเซาติดครับ แล้วก็หมุนเบิ่งครับ มันสิเซาติดครับ ฝั่งนี้คือกันครับ คันสมมติว่ามันมาติดฝั่งนี้ครับ คันมันติดฝั่งนี้ เฮาไปขันฝั่งพุ้นนะครับ ดึงไปทางพุ้นนะพี่น้องนี่ เห็นบ่ครับ ซี่นี่ หัวซี่นี่ เบิ่งตามมือผมนะครับ เห็นบ่ ตัวนี้มันเลี้ยวมันจั่งซี่ ตัวนี้เลี้ยวไปพุ้น เลี้ยวไปพุ้น เลี้ยวมาพี้ คือหยัง ติดทางพุ้นก็ดึงตัวนี้ ถ้าติดทางนี้ก็ดึงตัวนี้ เพื่อดึงไปพุ้น ดึงซ้ายดึงขวาล่ะพี่น้อง นี่แหละครับ บัดนี้ในสาเหตุว่าดึงซ้ายดึงขวานี่แหละครับ คือปัจจัยหลัก ปัจจัยหลักเลยครับ ดึงซ้ายดึงขวาแม่นเฮามีหลักการแล้วครับ แต่ว่าเฮาจะเฮ็ดยากตรงที่ว่าผู้สานทีแรกเนาะครับ นี่ เฮ็ดให้มันได้กลมมากที่สุดพี่น้อง เพื่อให้มันง่ายต่อการสิมาเฮ็ดจั่งซี้ครับพี่น้อง ถ้าบ่เฮ็ดคือผมว่าเนี่ย มันจะเบี้ยวแฮงกว่านี้อีกเด้พี่น้องครับ มันจะเบี้ยวแฮงกว่านี้อีกเด้ครับ ล้อมันจะโดดกว่านี้อีกครับ เพราะว่าเฮาขันข้างใดข้างหนึ่งเข้าหลายกว่ากันนะ มันบ่พร้อมกันนะครับ มันจะโดดหลาย บัดนี้เวลาเฮามาดัดมาตึงนะ ถ้าเฮาจะขันดัดมันน่ะพี่น้อง สมมติว่ามันไปทางพุ้นหรือทางพี้ เฮาสิขันหม่องนี้ดัดไปจั่งซี้ เฮาขันไปเรื่อยๆแล้วเกลียวมันสุดก่อนไหมครับพี่น้อง นี่แหละครับ เกลียวมันสิสุดก่อนครับ คือหลักการของมันเลย เกลียวสุดก่อนครับ เกลียวสุดก่อนละดัดบ่ได้เนาะ เว้าแบบบ้านๆเนาะครับเนาะ เกลียวสุดก่อนครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมในเด้อครับ ในการทำคลิปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม